สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้กะ มาพ้อกับพัด Madam Bannok Channel อีกคือเก่าจ้าตอนนี้เนาะพัดจะพาไปเบิ่งพาไปอัปเดต เฮา อันปลูกผักของพัดเนาะจ้าเนาะเดี๋ยว พัดจะ พาไปเบิ่งเนาะจ้าเนาะ แบบ เหลือแต่อัน เหลือแต่ใส่หลังคาเนาะจ้า นี่ นี่ผักก็ได้ปลูกผักไปแล้ว นี่จ้า เบี้ยบักพริก พริกแล้วก็ใบแมงลักแล้วก็ต้นมะเขือเทศจ้า อันนี้ใส่กระจกรอบแล้วเบิดแล้วเนาะจ้าใส่กระจกรอบเบิดแล้ว เหลือแต่หลังคาจ้า มื้อนี้พัดกะ พาออกมาย่างสวนหลังบ้านซื่อๆจ้าแต่ว่าอั่น เดี๋ยวมาเว้าพื้นจ้ะ <laughs> เว้าพื้นเว้าพื้นไผว่าติบ่ได้เว้าพื้นไผดอกจ้าสิมาเว้าสู่ฟัง กินไอติมนำกันจ้าแซ่บๆ เว้าเรื่องยังบ่ทันได้จบเนาะจ้ะ เว้าเรื่องอั่น อยากได้ผัวฝรั่งหั้นนะ อั่น หลายต่อหลายคน ไอติมนี่แซ่บจ้าไอติม วอ รสอั่น รสเสาวรสกับบักนัด กับบัก แอปเปิล แซ่บ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้ผัวฝรั่งเนาะจ้ะ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้ผัวฝรั่ง หาให้แหน่ หาให้พี่น้อง เว้าเรื่องว่าหาผัวฝรั่ง คำว่าหาให้แหน่บางเทื่อมันทำร้ายจิตใจ ทำร้ายจิตใจกันเองเนาะจ้ะเนาะ เว้าก็เว้าเถาะ หาคู่ชีวิต อย่าสิให้กันหาให้เถาะพี่น้อง คือสมัยโบราณเพิ่นน่ะ อั่น คลุมถุงชนน่ะเนาะ ถ้าสิเว้า ก็ถ้าอยากได้ก็คือเราต้องไป เราต้องเข้าไปจุด เข้าไปจุดที่ มีฝรั่ง เข้าไปจุดที่มีฝรั่ง เข้าไปไสก็ได้ หม้องฝรั่งแหล่งท่องเที่ยว สิไปเฮ็ดงานหรือสิไปอิหยังก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็อีกทางหนึ่ง หาทางเว็บไซต์ หาคู่ทางเว็บไซต์ทางอิหยังก็แล้วแต่ มันก็แล้วแต่ดวงอีกนะพี่น้อง แต่ว่าเว้าก็เว้าอย่าสิ อย่าสิว่าให้หมู่หาผัวให้เถาะ หรือบ่ก็บ้านเราน่ะมักเป็น หาผู้บ่าวให้นี่แหน่ให้นั่นแหน่ เชื่อบ่พี่น้อง เว้าก็เว้าตอนพัดน่ะ ตั้งแต่สมัยพัดอายุ พัดอายุยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด แม่พัดน่ะ อยากให้ อยากให้ อยากให้หา อยากให้ได้ผัวฝรั่งเดะ แต่ว่ามันก็เป็นความ ความคิดเด็กน้อยเนาะ ตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อยพัดน่ะว่า อั่น ใหญ่ขึ้นเบิ่งเด้อว่าซั้น พัดสิหาผัวฝรั่ง พัด พัดว่าจั่งซี้ล่ะ แต่ว่าพัดก็บ่ประสบความสำเร็จดอกพี่น้องช่วงนั้น คือแบบเหมือนกับว่า อั่น อยากได้อยากได้แต่ว่าจักเราสิไปหาอยู่ไสนั่นแหม พัดบ่จักอีหลีเดะ มันสิไปหาไสแต่กี้ แต่บ้านเราสมัยแต่ก่อนอีสานน่ะเนาะพี่น้อง อยากได้ผัวฝรั่งก็หาให้แหน่จั่งซั้นแหม แล้วมีอยู่เทื่อหนึ่งตอนนั้นพัดอายุยี่สิบหรือยี่สิบเอ็ดนี่ล่ะ พี่น้องพัดนี่ล่ะ แม่น่ะ เพิ่น เอ๊ย พี่น้องพัดนี่ล่ะ เพิ่นได้ผัวฝรั่ง เพิ่นได้ผัวฝรั่ง แต่ว่าพัดก็บ่รู้ว่าเพิ่นได้มาจากจั่งใด ได้มาแต่ไสเนาะ ตั้งแต่กี้ก็ยังเป็นเด็กน้อยอยู่อายุยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด บัดทีนี้แม่พัดน่ะไปหาเพิ่น เพิ่นเป็น อั่น เพิ่นเป็นเหมือนกับว่าลูกพี่ลูกน้องของพ่อพัดจ้ะ แม่พัดน่ะไปหาเพิ่น อยากให้เพิ่นน่ะหาผัวฝรั่งให้พัดว่าจั่งซั้นเดะ แต่ว่ามันบ่แม่นติล่ะพี่น้อง เพิ่นก็บอก เพิ่นก็บอกตรงตรงก็เข้าใจเพิ่นอยู่ดอก เพิ่นก็ว่า อั่น โอ๊ย อยากได้ก็ไปหาเอานั่นแหล้ว เพิ่นว่าจั่งซี้เดะ เพิ่นสิพาไปเพิ่นว่า เพิ่นสิพาไป อยากได้ก็ไปหาเอาว่าซั้น หาให้บ่ได้ดอก เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ บัดนี้ พัดก็บ่รู้ว่าเพิ่นเฮ็ดงานอิหยังเนาะ เพิ่นก็ เพิ่นก็ว่าสิพาไป เพิ่นก็พาไป บัดนี้พอเพิ่นลง เพิ่นก็อยู่พัทยาเนาะ กับผัวเพิ่น เพิ่นก็อยู่พัทยา พัดไปก็นั่งรถทัวร์จากยโสธรไปกับเพิ่น ไปลงพัทยาน่ะพี่น้อง ไปลงพัทยา บัดนี้ อั่น ไปพัดก็บ่เคยไปจักเทื่อพัทยาพัดก็บ่รู้ดอกว่ามันเป็นจั่งใดไปเทื่อแรกเนาะ เพิ่นน่ะพาไป อั่น ไปฝากไว้บ้าน ไปฝากไว้ห้องหมู่เพิ่นนะพี่น้อง ไปฝากไว้ห้องหมู่เพิ่นอยู่แถว แถวนาเกลือล่ะ ถ้า ถ้าพัดจำบ่ผิดนะมันก็หลายปีมาแล้วเนาะ สิบกว่าปีมาแล้ว เพิ่นก็ว่า อั่น นอนอยู่นี่คืนหนึ่งก่อนหยังจั่งซี้นะ บัดนี้ อั่น เพิ่นก็ไปหาไปนอนกับ กับแฟนเพิ่นเนาะ เพิ่นก็ไปนอนกับผัวเพิ่นล่ะ เพิ่นละมารับตอน ตอนบ่าย มารับตอนบ่ายไปหาห้องเช่าเดะบัด ไปหาหม้องอยู่ก็ไปเอาไปฝากไว้กับหมู่ที่พักอยู่อีกหม้องหนึ่งคือเก่านั่นนะพี่น้อง บ่ทันได้ไปฮอดหม้องเฮ็ดงานเดะนี่ บัดนี้ อั่น บ่ทันฮอดหม้องเฮ็ดงานบัดทีนี้ ก็ เราก็เริ่มแบบ เราตอนนั้นก็อายุยี่สิบเนาะ ก็บ่ทันได้รู้จักว่ามันเป็นอิหยังจั่งใดก็บ่ทันกล้านะพี่น้องแต่สมัยนั้นเนาะ ย้าน บัดนี้หม้องเฮ็ดหม้องพักใหม่นั่น ห้องน้อยน้อยเดะพี่น้อง ห้องน้อยน้อยอีหลี ห้องน้อยน้อยแบบ เตียงสามฟุตน่ะ แล้วก็มีหม้องนอนหมู่เพิ่นผู้หนึ่งนอนเทิงเตียง แล้วก็เจ้าของก็นอนทางล่างจั่งซี้นะพี่น้อง ห้องน้ำรวม เป็นห้องน้ำรวมจ้ะ นั่งตากแดดพี่น้อง เป็นห้องน้ำรวม บัดทีนี้ อั่น เพิ่นก็มารับ มารับตอนบ่าย มารับตอนบ่ายสิพาไปฝากงาน พาไปฝากงาน พอไป พา อั่น เท่าที่พัดจำได้เนาะพี่น้อง พาพัดไปซอย ซอยเจ็ด ซอยเจ็ด อั่น พัทยาซอยเจ็ดนั่นนะ สมัยนั้นพัดก็บ่ทันได้รู้ เว้าก็บ่เป็นพี่น้อง เว้าภาษาก็บ่เป็น อิหยังก็บ่รู้ ดื่มก็ดื่มเป็นแต่ว่าก็บ่เคยดื่มแบบนำบาร์นำหยังจั่งซั้นจักเทื่อเนาะ เพิ่นก็บ่บอก เพิ่นก็บ่ได้บอกบ่ได้สอนเราเดะว่าเฮ็ดงานอิหยังต้องแบบใดหั้นนะ ก็เพิ่นก็พาไปฝากเลยว่าเฮ็ดงาน ไป ลูกค้าก็หลายอยู่เดะพี่น้อง มันเป็นบาร์ล็อกเกอร์เนาะ อยู่ซอยเจ็ด ไป ก็หลาย ผู้หญิงเสิร์ฟผู้หญิงก็หลาย แต่พัดก็บ่รู้ว่าเขาเฮ็ดงานอิหยังหรือเขาเฮ็ดอิหยังนะ สมัยนั้นเนาะก็บ่ทันได้รู้จักอิหยังอยู่ ก็ไป บัดนี้ อันนี้บ่ทันได้เข้างานเดะพี่น้องเพิ่นเอาไปฝาก ไปฝากกับ อั่น เหมือนกับบอสหรือผู้จัดการร้านอิหยังจั่งซี้ล่ะ บัดทีนี้ อั่น ก็ไปเนาะ ไปฝากไว้เพิ่นก็พาไปกินข้าว กินข้าวแล้วก็พากลับไปห้องนอน บัดนี้ อั่น พอมื้อเฮ็ดงานพัดเข้างานบ่ายนะพี่น้อง พัดเข้างานบ่ายสอง พัดเข้างานบ่ายสอง แบบเข้างานบ่ายสองแล้วก็เลิกเที่ยงคืน เที่ยงคืนหรือตีหนึ่งจั่งซี้ล่ะ พัดก็ไปพร้อมหมู่ หมู่ก็เฮ็ดงานอยู่ร้านเดียวกันล่ะ หมู่ที่พักอยู่นำกันที่เพิ่นไปฝากไว้เนาะ บัดนั้นเพิ่นก็ พัดก็มีเงินติดตัวไปจักบาทดอกตอนนั้น ก็ไป นั่งสองแถวนาเกลือพัทยาไปเนาะพี่น้อง นั่งสองแถวนาเกลือพัทยาไป บัดทีนี้ อั่น พอไปลงรถกับหมู่ก็พาไป เจ้าของก็จำหยังบ่ทันได้ดอกพี่น้อง ก็ไปเทื่อเดียวเนาะ คนบ่เคยไปจักเทื่อ บัดนี้พอ อั่น ไปเฮ็ดงานเริ่มเฮ็ดงานแล้วเจ้าของก็เว้าภาษาก็บ่เป็นพี่น้อง เว้าภาษาก็บ่เป็น เสิร์ฟ ชื่อเหล้าชื่อเบียร์ก็บ่รู้ รู้แต่ชื่อ อั่น ลีโอกับช้าง Heineken เนาะแต่ก่อนน่ะ บัดนี้เวลาฝรั่งเขาสั่งมันจักมีอิหยังแหน่บ่จัก วอดกาบ่จักอิหยังแหน่ สมัยนั้นบ่รู้จักวอดกาพี่น้อง บ่รู้จักเครื่องดื่มเบียร์อิหยังแปลกแปลกก็คือบ่รู้จักเลยนะ ย้านติบัดนี้ บัดนี้ อั่น มีผู้หญิง ผู้หญิงผู้หนึ่งเพิ่นอายุหลายแล้วล่ะ เพิ่นน่ะเว้าภาษาอังกฤษเก่งเก่ง ลูกค้าผู้ใดมาเพิ่นก็เว้านำ ลูกค้าผู้ใดมาเพิ่นก็เว้านำ เอ้า เขาเฮ็ดงานคือ เขาคือเว้าเป็น เขาคือไปเป็นว่าซั้น เจ้าของน่ะ อั่น ยืนซื่อซื่ออยู่ในบาร์ในล็อกเกอร์นะพี่น้อง ใน อั่น บล็อกที่มันเป็นบาร์นั่นนะ ก็ อั่น แบบว่ายืนซื่อลืออยู่ มีแต่ อั่น พวก อั่น เสิร์ฟนำกันบอกเขาสั่งนั้นเขาสั่งนี้เอาให้เขาแหน่จั่งซี้ เจ้าของก็รู้สึกบ่ดี รู้สึกบ่สำบายใจ ฟังภาษาฝรั่งก็บ่รู้เรื่อง เว้าก็บ่ได้ บัดนี้ อั่น สี่ทุ่มล่ะพี่น้อง นั่งสองแถวกลับห้องพัดน่ะ เทื่อแรกประสบการณ์การทำงานพัทยาเทื่อแรกแบบว่า บ่รู้จักไผบ่รู้จักอิหยัง ไปบ่ไหวพี่น้อง บ่รอด ไปฮอดพัทยาน่ะ ไปฮอดพัทยาอยู่ได้ นั่นล่ะ ไปเฮ็ดงานได้จักชั่วโมง เข้างานบ่ายสอง เลิกเที่ยงคืน แต่ว่าพัดอยู่ฮอดแค่สี่ทุ่มพี่น้อง บ่ายสอง บ่ายสาม อิหยังก็บ่กิน อิหยังก็ บัดทีนี้ อั่น อานั่น แต่กี้มันก็มีโทร มันบ่ทันได้มีโทรศัพท์ดอกเนาะพี่น้อง จำ พัดน่ะบ่ บ่ทันได้มีโทรศัพท์หรือจั่งใดล่ะ พัดก็จำบ่ได้ อา เพิ่นล่ะมาถามข่าว เอ้อ มีแล้วล่ะโทรศัพท์ตอนนั้น ถ้าจำบ่ผิดเนาะ เพิ่นก็มาถามข่าวอยู่ร้าน อั่น คนอยู่ร้านล่ะว่า เอ้า กลับไปตั้งแต่สี่ทุ่ม ตอนกลับพัดก็บ่ได้บอกไผนำเดะพี่น้อง มันบ่สำบายใจน่ะเนาะ เราบ่รู้ แล้วเพิ่นก็บ่ได้อธิบายให้เราฟังว่าต้องเฮ็ดหยังแหน่ อิหยังจั่งใดจั่งใดแหน่ ก็บ่รู้เลยนะพี่น้อง เทื่อนั้นก็ประสบการณ์เทื่อแรกที่ไปเฮ็ดงานพัทยา แต่ก็บ่รู้เรื่องอิหยังเลย บ่จักหยังเลย คือแบบไปจับจูดแล้วก็บ่ได้ทันได้สัมผัสอิหยังเลยว่าพัทยานี่เป็นแบบใด ฮอดจำบ่ได้ว่าเป็นแนวใด ก็กลับ บัดทีนี้พัดนั้นยังมีหมู่อยู่กรุงเทพ พัดก็ตีรถเข้ากรุงเทพภายในเช้ามื้อนั้น ภายในเช้าหลังจากมื้อนั้นเลย เพราะว่า อั่น หม้องอพาร์ตเมนต์ห้องพักนั้นมันบ่ไกลจาก จากถนนเส้นใหญ่ที่ อั่น รถบัสกรุงเทพแล่นนะ พัดก็ไปขึ้นรถฮอดกรุงเทพมับ เก็บเสื้อผ้าฮอดกรุงเทพมับ ก็ได้ไปเฮ็ดงานโรงงานอยู่อีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย แต่อยากหัว จั่งซี้ล่ะพี่น้อง อย่าสิ อั่น ผู้ใดเพิ่นมีผัวฝรั่ง อย่าสิไปบอกเพิ่นหาผัวให้แหน่ หาผู้บ่าวให้แหน่ ผู้ใดก็ช่างเถาะพี่น้อง อย่าสิไปบอกเพิ่นเถาะ อย่าสิไปให้เพิ่นหาให้เถาะ บางเทื่อกว่าเพิ่นสิได้ผัวฝรั่ง กว่าเพิ่นสิได้รู้จักกันกับแฟนเพิ่น เพิ่นก็ผ่านอิหยังมาหลายหลายอย่างเนาะจ้ะ ทางที่ดีเราหาเองดีที่สุดพี่น้อง แฟนพัด พัดก็หาเอง <laughs> คือ อั่น หลังจากมื้อนั้นมาพัดก็บ่เคยเอ่ยปากให้ผู้ใดหาผัวฝรั่งให้แหน่ บ่เคย บ่เคยเลยพี่น้อง มีหลายทางที่สิได้ผัวฝรั่ง เราไปเฮ็ดงานอยู่ ณ จุดนั้น ไปเฮ็ดบาร์ เฮ็ดอิหยังก็ได้ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็หาในเว็บไซต์ ไปเฮ็ดเซเว่นในโซนภูเก็ต พัทยา ไปเฮ็ดอิหยังก็ได้งานที่อยู่ในละแวกที่ได้มี อั่น ฝรั่ง ถ้าเราอยู่ซื่อซื่ออยู่ต่างจังหวัด น้อยพี่น้องที่เรามีโอกาสที่สิได้ ได้ผัวฝรั่งเนาะ คือพัดนี่พัดก็ไป ไปเทื่อสอง ไปพัทยาพัดจั่งได้ฝรั่ง จั่งได้ อั่น สามีมา ไปก็ไปแบบฉุกเฉิน ไปแบบ แบบ อั่น บ่ได้ตั้งใจล่ะพี่น้อง ก็เดี๋ยวพัดสิมาเว้าให้ฟังต่อไปดอกเนาะจ้าว่าพัดได้มาแบบใด จั่ง จั่ง อั่น ก็มันก็ซับซ้อนอยู่จ้ากว่าจะได้มาหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นกับชีวิตแรง จั่งซี้ล่ะเนาะจ้า พัดก็มาแชร์ประสบการณ์ไปเฮ็ดงานพัทยาเทื่อแรก บ่รอดจ้า จั่งใดพัดก็สิหาเรื่องราวมาเล่าสู่ฟัง อั่น ประสบการณ์โน้นนั่นนี่มาเล่าสู่ฟังอีกเนาะจ้า มื้อนี้พัดก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจให้พัดเด้อจ้าเด้อ จั่งใดก็พัดก็ฝากเป็นกำลังใจให้พัดต่อต่อไปเด้อจ้าเด้อ เพื่อพัดจะได้เฮ็ดคลิปออกมาให้พี่น้องได้เบิ่ง มื้อนี้พัดก็ขอตัวลาไปแล้วจ้า หวัดดีค่ะ